อมจนกว่ามันจะละลาย
ฮะให้ ก่อนกินข้าวด้วยนะอันนี้กูไม่กิน
อันนี้กูไม่กิน
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวิธีการไดเอทวิธีแบบแปลกๆนะครับผมซึ่งวิธีแปลกๆนั้นนะผมไม่ได้เป็นคนหามาแน่นอนครับซึ่งน้องๆนะครับหามามันคืออะไรครับวิธีแปลกๆนี้
เดี๋ยววิธีแรกนะคะ
ให้กินน้ำแข็งเหรอ
ไม่ค่ะไม่ให้กิน อันนี้จะให้พี่ฮัทอมน้ำแข็งไว้ค่ะ อมจนกว่ามันจะละลาย
ฮะให้ ละลายหมดเนี่ยนะ คือหยิบมาทีละก้อนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อมไว้อะค่ะ อมไว้จนกว่าน้ำแข็งจะละลาย เพราะว่าการอมน้ำแข็งเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ลิ้นรับรสของเราอะเปลี่ยนไปและเกิดความอยากอาหารเนี่ยลดลง
เป็นวิธีที่แปลกๆหมายความว่าวิธีไดเอทเนี้ยกินแค่นี้ต่อหนึ่งมื้อเหรอ
ก็คือต้องทำก่อนกินอาหาร
อ๋อคือตั้งแต่เราไปกินอาหารอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่หมดเนี่ยพี่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้กินอาหารเพื่อพี่
แล้วเขาก็มีการใช้น้ำแข็งอีกวิธีหนึ่งด้วยค่ะ ก็คือเอาน้ำแข็งอะไปหน้าบริเวณที่เรามีการสะสมไขมัน มันจะช่วยทำให้เราสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น
เหมือนเรื่องนั้นเลยจันน่ะเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิใช่ไหม
ช่วยเอาน้ำแข็งในโถนั่น ลูบหลังให้ทีเถอะ
อันนี้คือให้พี่ลองทำหรือว่าแค่บอกเฉยๆจริงดิ
จะลองทำก็ได้ค่ะ หน้าท้องเลยค่ะ หน้าท้อง
หน้าท้องเฮ้ยแต่เพื่อพี่มีซิกแพคอยู่นะ ลองดูนะลองดู เหมือนเลยว่ะเหมือนอาจารย์ดาราเลยอ่ะ แต่ว่าผิดตรงที่ไม่ใช่ผู้หญิงมาถูอะดิเอ้ยไม่ใช่มีคนมาถูให้อะดิ
แต่ว่าผิดตรงที่ไม่ใช่ผู้หญิงมาถูให้อะดิ
โอ้โหนี่ละลายเร็วกว่าอมน้ำแข็งอีกนะเฮ้ยแต่ก็อาจจะ work นะเว้ยแสดงว่าตัวเราอาจจะร้อนก็ได้ถูกป่ะมั่วก็อันนี้ก็เป็นวิธี diet หนึ่งเนาะอันนี้ก็คือทิ้งไป
ต่อไปวิธีที่สอง
โอเคอ่ะและอันนี้คือแบบที่สองอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือใบสะระแหน่ค่ะ
หรอ
พี่อาจคิดว่าใบสะระแหน่ไว้ทำอะไรคะ
โอ้โหชีวิตนี้ไม่ค่อยกินผักด้วยไม่รู้อ่ะเคี้ยวเหรอ
ไม่ค่ะ ตัวนี้เราเอาแค่ดมสะระแหน่ก่อนกินอาหารทุกมื้อ
อ๋อแค่ดมเหรอ
ใช่
พอบอกให้ดมกลิ่นนี่กลิ่นเริ่มลอยเลยแต่ไม่เคยกินนะมันคือแบบให้ดมแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องดมนานๆค่ะ
เหมือนกลิ่นหญ้าเลยอ่ะ นานแค่ไหนไม่รู้ใช่ไหมแต่ดมไว้ก่อน
จริงๆเขาบอกว่าในหนึ่งวันอะดมประมาณ2 ชั่วโมง
ก่อนกินข้าวด้วยนะโหมันดูโรคจิตเหมือนกันนะ2 ชั่วโมงคือมันผอมแน่นอนเว้ยเพราะมึงไม่กินข้าวแน่ฟิลลองดมไหม
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะช่วยได้ยังไงพี่
ดมแล้วก็ต้องกินด้วย
แต่เขาบอกให้ดมเดียวนะพี่
แล้วลองกินด้วยเลย
อันนี้คือให้กินจริงเหรอ
จริง
กินได้ค่ะกินได้
นะ เออแต่จริงๆนะสำหรับพี่อ่ะพี่คิดว่ากินใบสะแหน่แล้วไม่อยากอาหารหรอก
ผม
<laughs> นี่ไงเหตุผล
ไม่อยากอาหารจริงนะเนี่ย อันนี้คือ อกไก่
ใช่ค่ะคืออกไก่ตัวนี้เราจะให้พี่ทัศน์เคี้ยว100ครั้ง
ฮะ100
ใช่ค่ะเพราะว่าวิธีนี้คือการเคี้ยวอาหารที่นานขึ้นมันจะทำให้สมองเราอ่ะมีเวลารับรู้รับสัญชาตญาณระดับอาหารของกระเพาะแล้วทำให้เราช่วยลดฮอร์โมนเกรลินที่ทำหน้าที่สร้างความรู้สึกหิวทำให้เราหิวน้อยลง
หมายความว่าให้พี่เนี่ยเคี้ยวอกไก่อันเนี้ย100ครั้งเหรอ
ใช่ค่ะเคี้ยวให้นานๆให้ละเอียด
ก่อนกลืน
โห
ก่อนกลืน
ก่อนกลืนเหรอ
ใช่
โห3ครั้งก็หมดแล้วนะปกติอะไม่ถึงด้วย หมายถึงว่าทั้งชิ้นเหรอหรือว่าทีละชิ้น
ตอนหนึ่งคำ
อ๋อต่อหนึ่งคำเคี้ยวยังไงวะ
100 ครั้ง
เคี้ยว100ครั้งนี่มากกว่าเครื่องปั่นเนี่ยเมื่อกูว่าเนี่ยเอาชิ้นประมาณนี้100นะ รับยัง มองไม่เห็นไม่รับไม่ถูก
2,000 years later.
อ่ะ100 ครั้งแล้วเป็นไง
เฮ้ยบางทีเราอาจจะ เฮ้ยผมรู้สึกนะว่ากินแบบนี้รู้สึกดีนะเพราะว่ากินอาหารได้นานขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันหมดช้าขึ้นก็น่าจะเป็นวิธีที่ work นะสำหรับอันนี้
เหมือนการหลอกสมองไหม
จริงเพราะว่าถ้าเกิดกินแบบเมื่อกี้ถ้ากินแบบปกติไม่เกิน10แน่นอนที่เคี้ยวแล้วก็กลืนแต่เมื่อกี้พอลอง100ครั้งอ่ะเฮ้ยว่ะโบท็อกขึ้นเลยตอนเนี้ยเฮ้ย100ครั้งอ่ะแต่สรุปเฮ้ยผมชอบนะวิธีนี้ไม่ได้โกหกนะเว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมมันเป็นสีเนี้ย
ผสมสีผสมอาหารลงไปเป็นสีฟ้า
อ๋ อ
เพราะเขามีงานวิจัยว่าสีฟ้าเนี่ยมีช่วยลดความอยากอาหารได้เพราะสีฟ้าทำให้สมองและร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย
อันนี้กูไม่กิน
อันนี้กูไม่กิน
อันไม่ใช่กูไม่อยากไม่กิน มันแบบไม่น่ากินเว้ยแต่ว่าถ้าจะให้ลองนะลองได้แต่รู้สึกว่าจากที่เคยกินน่ะมันไม่ใช่อย่างนี้แบบอันนี้มันเหมือนอวตารอะไรก็ไม่รู้นะข้าวยังเฉยๆแต่ไก่มึงเนี่ยข้างเนี้ยก็ดูน่ากินนะแต่ข้างเนี้ยโอ้โหเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้เหมือนโดนเกรียมมาเลยอ่ะ จะเป็นมะเร็งไหมเนี่ย ลองนะ แบบอันนี้มันเหมือนอวตารอะไรก็ไม่รู้นะ เอาจริงปะ รู้สึกแย่รู้สึกแบบไม่อยากกินอ่ะแต่รู้สึกจะเป็นมะเร็งไงก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยน่ากลัว กินได้คำเดียวนี่ถ้าบอกเอาตรงๆนะถ้าไม่บังคับให้กินนี่ไม่กินด้วยนะแต่อารมณ์มันแบบสีฟ้ามันก็ไม่อยากทำให้อยากอาหารจริงแหละ อันเนี้ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าได้รับแคลอรี่เข้าไปในร่างกายน้อยที่สุดแล้วอ่ะเพราะมันเหลือแน่นอนอันนี้ไม่อยากกิน อันนี้คืออันนี้พริกไทยถูกไหม
ไทย ไทยดำ
พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำป่น น้ำผึ้งน้ำเปล่าแล้วก็มะนาว
โดยการให้เอาทุกอย่างมาผสมกัน แล้ว
ผสมไปในนี้เหรอในน้ำนี่อ่ะฮะ
ใช่ ใช่ ปกติแล้วเขาจะให้ดื่มตอนตื่นนอนเพราะว่ามะนาวเนี่ยมันมีตัวกระตุ้นระบบการเผาผลาญส่วนพริกไทยดำเนี่ยช่วยยับยั้งเซลล์ไขมันแล้วก็ช่วยระบบย่อยอาหารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนตัวน้ำผึ้งก็อาจจะช่วยเพิ่มรสชาตินิดหน่อย
อ๋อโอเค ให้เริ่มจากอะไรก็ได้เหรอเอาอะไรลงก่อนดีขออันนี้ก่อนแล้วกัน มะนาว เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเหมือนน้ำซุปลองกินนะ ก็ไม่แย่นะอร่อยนะเฮ้ยจริงๆมันเหมือนน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีไอ้นี่เข้าไปอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอร่อยอ่ะ
ไม่เรารสชาติพริกไทยรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกหรือใส่น้อยไปวะ ใส่เยอะไปก็ไม่อร่อยมันรู้สึกเป็นของคาวแล้วอะตอนแรกมันเป็นของหวานรู้สึกเป็นของคาวแล้วแล้วอันนี้คือปกติแล้วก็จะกินแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยเหรอเป็นแบบ healthy drink อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แบบตอนเช้าตื่นนอนก็แบบดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวเหมือนกระตุ้นระบบร่างกายตอนเช้า
อ๋อก็ไม่แย่นะพี่ว่ามันก็ดูดีนะทั้งหมดทั้งมวล5อย่างเนี้ยพี่ว่ามีอย่างเดียวที่รู้สึกว่าได้ผลและดีที่สุดก็คือเคี้ยว100ครั้งดีสุดแล้ว
แล้วไหนคิดว่าแย่สุด
แย่สุดสำหรับพี่เหรอถ้าสำหรับพี่ทั้งหมด5อันนะสีผสมอาหารเนี่ยจะแย่ที่สุดหมายความว่าจะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากกินที่สุดอะถ้าที่รู้สึกว่าเอาไปใช้แล้วได้ผลเนี่ยก็คือเคี้ยว100ครั้งต่อ1คำนะก็ลองไปใช้ดูแล้วกันเนาะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเทนต์นี้ก็อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวฮัทขอไปกินไอ้นี้ให้หมดก่อนนะสวัสดีครับ